โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านสรานสิริประชาอุทิศ เก้าสิบ กับพี่เจ้าของบ้านพี่บิว
ครับ ครับคุณบุ๊คสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่บิวเป็นลูกค้าที่ใช้บริการงานบิ้วอินไปเรียบร้อย
ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวกำลังจะมีผ้าม่านอะไรต่อเนาะ
มีครับมีครับยังมีต่อแน่นอนครับผม
อ่า โอ้ขอบคุณมากครับพี่วันนี้ขอมาสัมภาษณ์สั้นๆ
ครับผม ยินดีครับ
สักคำถามสองคำถาม
ได้ครับ
บิ้วอินสวยเรียบร้อย
ต้องบอกว่าถูกใจมากๆครับคุณบุ๊คคือตรงตามสเปคที่เราต้องการเลยทุกอย่างเลยช่างน่ารักทีมเซลล์น่ารักให้ข้อมูลเราอย่างตรงคำถามที่เราต้องการอยากจะรู้ทั้งหมดเลย
ถูกโอ้ อืม
นะครับผมคำตอบคือแน่นมากนะครับอยากได้แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยให้ความปรึกษาเราดีมากตั้งแต่ขั้นตอนแรกจากวัดหน้างานเลยจนจบ
ครับ ครับ
งานเลย
ครับ
คือเป๊ะความต้องการเราอยากได้แบบไหนบอกทีมช่างทีมออกแบบเป๊ะทุกอย่างเลยครับ
ตอนที่เข้ามาติดตั้งเป็นไงพี่เร็วไหม
ครับ อยากบอกว่าไม่เกินอาทิตย์กว่าๆเองทำมาจากโรงงานเนาะที่ผมได้คุยกับเขา
ใช่ครับใช่ครับ
มาถึงเนี่ยปุ๊บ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 แป๊บเดียว
ใช่ ด้วยความที่เราเราลังทาง Triple K เราจะมีโรงงาน set up ตัวงานมาสัก
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาหน้างานก็จะเร็วหน่อย
ครับผมแค่มาตัดแต่งต่อนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
อ่า ครับ โอ้เดี๋ยวฝากไปบอกทีมช่างให้ฮะทีมช่างน้องๆคงดีใจ
ได้ครับ ได้ครับแล้วก็ฝุ่นฝุ่นก็น้อยด้วย
ลูกค้า อ่าใช่
นะครับฝุ่นก็บ้านก็ทำความสะอาดง่ายด้วย
ครับใช่เพราะว่าเราทำมาจากโรงงานเยอะแล้ว
นะครับผม ครับอันนี้เป็นดีมากๆผมชอบมากๆเลยเพราะว่าฝุ่นน้อยจริง
อ่า อ่าเป็นรีวิวจากพี่บิวเองนะอันนี้อันนี้ไม่มีสคริปต์ใดๆอ่า
ๆได้ครับ ไม่มีครับไม่มีครับตรงตรงตรงเลยครับตรงตรงเลยเพราะว่าผมมาดูบ้านแทบจะทุกวันเลย
โอ้น่าเห็นไหม
นะครับเพราะผมอยู่ใกล้กันก็อยากจะดูว่าเอ๊ะช่างทำงานเป็นยังไงถูกต้องไหมอะไรไหมเป๊ะไม่มีลักไก่
อืม อ่าโอเค
นะครับ
อีกคำถามพี่บิวถามไปดูไปแล้วฟินกับภาพ
ครับ
บิ้วอิน พี่มากสวยชอบ
ครับขอบคุณครับคุณ
นะฮะคือมาซื้อบ้านมันเป็นบ้านเปล่าเนาะ
ใช่ครับ
ไอเดียพี่บิวอยากจะ บิ้วอิน
ครับ
อยากให้ภาพงาน บิ้วอิน ตัวเองออกมายังไงแล้ววันนี้ส่งมอบงานแล้ว
ครับ
มันตรงตามโจทย์ไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยไอเดียผมเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ยผมอยากแบบว่าอยู่กันแบบเป็นครอบครัว
ครับ
มีความเป็นอบอุ่นเหมือนอยู่กับว่าเหมือนอยู่เราอยู่เขาใหญ่
อืม อ่า
หรือว่าเราอยู่แบบว่ามีธรรมชาติจะเห็นว่าสังเกตว่าในช่วงหน่อยจะเห็นว่าจะมีสีเขียวเข้ามาล้อแล้วก็มีหวายออกสไตล์แบบว่าเป็นไทยคลาสสิก
natural หน่อย
modern นิดนึง
เออเออเออ
นะครับประประประมาณอย่างนั้นนะคะมันตอบโจทย์นะมันรู้สึกว่าเราได้เข้ามาอยู่ในบ้านจริงๆอ่ะ
อ่าอ่า
บ้านที่แบบว่ามันมันรู้สึกว่ามันสบายตามันอบอุ่นนะฮะมันรู้สึกว่าธรรมชาติมากๆ
อ่า ผมเดินเข้ามาวันที่งานเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าผมเหมือนเหมือนมาเที่ยวรีสอร์ท
ครับ
เหมือนบ้านพักพูลวิลล่าในเขาใหญ่สักหลังหนึ่ง
ประประมาณนั้นประมาณนั้นอยากได้ feel แบบนั้นอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากได้แบบ
เออเพราะ สื่อเลยสื่อสื่อตามโจทย์
อยากได้ความเป็นครอบครัวนะครับตามโจทย์แล้วก็ทางทีมคุณบุ๊กทางออกแบบอะ
ครับ ครับ
ทำออกมาได้ประทับใจมากๆ
โอ้ขอบพระคุณอีกครั้ง
ต้องบอกครับผมต้องบอกว่าถูกใจจริงๆนะครับ
ก็ต้องต้องต้องให้เครดิตกับทาง
ครับ
พี่บิวด้วย
ครับ
เลือกลามิเนตได้ match ตรงโจทย์ตรงใจสไตล์รีสอร์ท
โอ้โห ครับอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยนะครับ
สุดๆบ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทครับนี่ต้องดูหลังนี้ของพี่บิวเป็นไอเดียไว้เลยเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่ผมรีวิวผลงานทั้งหลังไว้
ครับ
ไปติดตามกันได้
ครับยินดีครับคุณบุ๊คครับ
อ่า ขอบพระคุณพี่บิวอีกครั้งเดี๋ยววันที่ติดผ้าม่านอาจจะขอมาสัมภาษณ์รีวิวอีกสักรอบ
ครับได้ครับ มามา มามาผ้าม่านก็ยังใช้บริการคุณบุ๊คอยู่เหมือนเดิมครับครับผมยังเหมือนเดิม
โอ้ขอบพระคุณครับพี่ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เข้ามารีวิวสัมภาษณ์
ครับ ครับผม ครับ
สวัสดีครับพี่บิว
สวัสดีครับ
<laughs>